เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยครับ วันนี้อยู่กับผม cat order อีกเช่นเคยครับ ท่านผู้ชมกำลังรับชมเกมอยู่ในตอนนี้คือว่าเกม Princess Connect Re Dive อีกเช่นเคยครับ มาวันนี้จากเมื่อวานที่ผมได้เปิดกาชาไปและได้ตัวละครใหม่มาพอดีเลยครับ วันนี้ผมจะมารีวิวคร่าวๆครับสำหรับตัวละครที่มีชื่อว่าอิลิยาครับผม แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรีวิวกันนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าประวัติของนางเป็นไงและ skill นางทำอะไรได้บ้าง ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆนะครับผมยังไงวันนี้ก็ไปรับชมกันดีกว่าฮะโอเคครับสำหรับอิลิยาตอนนี้ฮะเป็นตัวละครที่เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยครับมาเมื่อวานนี่เองยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครยังเปิดไม่ได้หรือเปิดได้แล้วก็
一度は目指したいものよの。
ดูคลิปนี้รีวิวไปพร้อมๆกันแล้วครับผมเพราะว่าผมก็สายฟรีเหมือนกันสำหรับสายฟรีนะถ้าเกิดว่าดวงดีก็เปิดได้ฮะถ้ายังไม่รู้ว่าผมเปิดได้ไงเดี๋ยวย้อนไปดูคลิปที่แล้วเดี๋ยวผมขึ้นไว้ข้างบนหัวคลิปนะยังไงก็ไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าฮะ ดูอันดับแรกฮะดูประวัติของนางกันดีกว่าปุ๊บอ่ะ ปุ๊บอิลิยาฮะตอนนี้ผมยังดันไม่สุดเท่าไหร่นะอยู่ที่ rank เจ็ดอยู่ แล้วก็ค่าความสนิทก็อยู่ที่หนึ่งอยู่ฮะเดี๋ยวผมค่อยไปอัพที่หลังเนาะเดี๋ยวจะมารีวิวแบบคร่าวๆส่วนของก็ยังไม่เต็มเท่าไหร่ นะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูที่อ่า อันนี้อ่ะประวัติกันบ้าง เป็นเวทนะฮะอิลิยาเป็นบอกว่าผู้ครองรัตติกาลนะฮะโจมตีอ่า ลิดรอนชีวิตที่กองหน้า skill ที่ปล่อยออกมาแลกกับ เอช พี ตนเองมีพลังทำลายล้างสูงโจมตีเป็นวงกว้าง ไม่มีผู้ใดสามารถต้านทานได้ มันจะเท่าที่ผมได้มาและผมเล่นดูฮะ สรุปแบบคร่าวๆเลยนะอิลิยานี่จะ ค่อนข้างที่จะใช้เลือดตัวเองเพื่อแลกเป็น ที พี ฮะเพื่อจะได้โจมตี ออก skill ก่อนแล้วแนวหน้าทั้งหมดจะเจ็บมากแล้วก็ถ้าเกิดว่าโจมตีตายปุ๊บก็จะได้เลือดมาด้วยค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะโกงเหมือนกันเถอะฮะเพราะว่ามันออก skill เร็วมากแต่ว่า ข้อที่ข้อเสียเลยก็คือว่านางเลือดจะลดเร็วมากแล้วก็เป็นตัวที่ตายก่อน เร็วๆเลยฮะแบบเร็วมากด้วยนะฮะส่วนรายละเอียดข้างล่างนี้ผมยังไม่ขออ่านนะเดี๋ยวผมขออัพของเต็มก่อน นะเดี๋ยวค่อยมารีวิวกันเนาะ โอเคดูโปรไฟล์ดีกว่าบอกว่าส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรฮะน้ำหนักห้าสิบ เกิดวันที่ห้าเดือนห้าฮะกรุ๊ปเลือด A เผ่าปีศาจนะครับผมแล้วก็งานอดิเรกยึดครองโลก What ว่างๆเธอยึดครองโลกเล่นเหรอเนี่ย โอ้โหโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นมาดูที่ skill กันบ้าง มา skill ultimate skill แรกบอกว่าทำ damage สูงแก่ศัตรูทั้งหมดในระยะเวลาฟื้นฟู เอช พี ตนเองปานกลางนะผม ทำ damage สูงนะฮะนี่ตัวเป็นแบบว่า ถ้าเกิดว่าตัวด้านหน้าเป็นตัวแท้งแบบจ๋าๆแล้วก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะทำ damage เวทนะฮะไม่ใช่เป็น damage กายภาพนะทำ damage เวทใส่ศัตรูด้านหน้าทั้งหมดนะฮะ เจ็ดพัน ห้าร้อยสามสิบห้า ใส่ศัตรูตัวเดียวในอ่าไม่ใช่สิ ใส่ศัตรูในขอบเขตฟื้นฟู เอช พี ตนเองด้วยนะฮะ ก็คือว่าโจมตีไปแลกเลือดด้วยแลกเลือดตัวเองไปเป็นพักค่าโจมตี แล้วเมื่อโจมตีเสร็จก็ได้เลือดกลับมาอย่างเงี้ย เข้าใจไหมฮะ แต่ถ้าเกิดว่าผมมองว่าถ้าตัวนี้เปิดไปได้จนถึงห้าดาวนี้ จะเป็นตัวหนึ่งที่โกงมากเลยใน พี วี พี นะ เพราะว่าทั้งแลกเลือดด้วยแล้วก็เป็นตัวที่ถ้าอยู่ทีม speed ได้นี่จะดีมากฮะ เพราะว่านางค่อนข้างออก skill ไวนะฮะ เดี๋ยวไปดู skill ที่สองบ้าง skill ที่สองบอกว่า Bleeding Blast นะครับผม เพิ่มพลังโจมตีเวทตนเองปานกลางและทำ damage เวทปานกลางแก่ศัตรูตรงหน้าหนึ่งตน แต่ลด เอช พี ตนเองฮะ นี่ฮะ ข้อเสียจะอยู่ตรงนี้ เพิ่มพลังโจมตีแต่แลกด้วยเลือดนะฮะ เข้าใจไหม เอาเลือดตัวเองลดเลือดตัวเองปุ๊บไปเป็นพลังโจมตีแทนนี้มันค่อนข้างที่จะเอ่อค่อนข้างที่จะบางในช่วงนั้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าช่วงนั้น ถ้าทีมฝั่งตรงข้ามมีทามากิอยู่ ทามากิฟันฟันตัวอิลิยาก่อนแน่นอน อิลิยาจะเป็นตัวที่ตายเร็วที่สุดเลยผมว่านะ แล้วก็ใช้ เอช พี ตนเอง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เพิ่มพลังโจมตีเวทตนเอง แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ทำ damage เวท ห้าพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ใส่ศัตรูตัวเดียวนะฮะ ก็ลองพิจารณาดูฮะว่าควรจะมีไหมในทีมเนาะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ผมก็เพิ่งได้มาเมื่อวาน โอเค มาดูอีก skill นึงบอกว่าทำ damage เวทปานกลางแก่ศัตรูตรงหน้าทั้งหมดนะฮะ ในระยะเวลาแต่ลด เอช พี ตนเองนี่ ลด เอช พี ตนเองอีกแล้ว ใช้ เอช พี ตนเองฮะ แล้วก็เพิ่มเป็น damage เวทแทนนะ ลด เอช พี นี่ก็ลด เอช พี ลดเลือดค่อนข้างจะเยอะ โอเค อี เอ็กซ์ skill บอกว่าเมื่อเริ่มต่อสู้เพิ่มพลังโจมตีเวทตนเองปานกลางเนาะ ก็ไม่มีอะไรมาก โอเค เดี๋ยวเราจะไปรีวิวเป็นด่านผจญภัยกันบ้างดีกว่าเนาะ เอาแบบ อ่า เป็นด่านโหดๆเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวก็มีรีวิวผจญภัย แล้วก็ลง arena แล้วก็ Princess Arena เนาะ สามอย่าง แล้วก็อาจจะมีลง dungeon บ้างนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่ามันโอเคไหม แล้วมันเหมาะสำหรับทีมอะไรบ้างที่สุด ควรจะจัดทีมแบบไหนลงเนาะ โอเค ไปเลยกันเลยครับ โอเคฮะ มา ตัวอย่างที่ผมจะยกตัวอย่างสำหรับ dungeon ที่อิลิยาน่าจะเจ็บอยู่นะ ผมมองว่าน่าจะเป็น สิบขีดสิบเอ็ด นะฮะ เพราะว่า สิบขีดสิบเอ็ด จะมีตัวนี้ อ่ะ ตัวมังกรตัวนี้มันถึกมาก เดี๋ยวผมจะจัดทีมลงไปดู ลองพิจารณาดูนะฮะ พิจารณาดูไปพร้อมกันว่าอิลิยาไหวไหม แล้วผมควรจะจัดทีมแบบไหนลงดีกว่า อึ๊บ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนก่อน เพราะอิลิยาเป็นตัวละครแนวกลางนะ เป็นเวทแนวกลาง เป็นตัวแรกของเกมเลยมั้ง ที่เป็นโจมตีเวทที่อยู่ด้านกลางเนี่ย แล้วก็มีตัวไหนอีก อืม damage คร่าวๆ คือผมมองว่าทีมที่ควรเอาไปนะฮะ ควรจะมีตัว ควรที่จะมีตัวดึงความสนใจให้อิลิยามากครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอิลิยาแลกเลือดไปเนี่ย เลือดนางจะหายไปเยอะมาก แต่ว่าแลกมากับ damage ที่ได้รุนแรงมาก มันก็จริง แต่ว่าสิ่งที่จะแย่ตามมาคือนางจะตายเร็วและนางเป็นจุดสนใจมากฮะ แต่ผมจะเอาไปโกลินดีกว่านะ โอเคปะ ลองดูดีกว่าเนาะ เนี่ย monster ตัวนี้มันถึกมากนะ มาดูกันว่าจะไหวไหม แต่ผมว่าน่าจะไหวแหละ ลองดูคร่าวๆนะฮะ โอเค ผมจะกดช้าๆเนี่ยฮะ นางจะแลกเลือดไหม ไม่มี monster โจมตีนะแต่นางแลกเลือดตัวเองไปเป็น damage เห็นปะไปแล้วอ่ะ อ่ะเห็นไหมเห็นไหมครึ่งหลอดแล้วฮะ แต่พอนางได้ใช้ skill อ่ะ ฮึบ ด้านนางทั้งหมด อือหือค่อนข้างแรงนะฮะแล้วก็เลือดเต็มเห็นไหม ข้อเสียมันมีนะแต่ข้อดีก็มีเช่นกันไม่ใช่ว่าจะแย่ไปหมดทุกอย่าง อ่ะแลกเลือดตัวเองไปเป็น damage เห็นไหม แลกเลือดตัวเองไปเป็น damage นะอ่ะเลือดเต็มอยู่ตอนนี้อ่ะ buff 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 อีกฮะ buff damage เวท buff damage เวทนะฮะ buff damage เวทแต่ว่า อ่าอ่าเลือดตัวเองลดแทน อ่ะเห็นไหม ที พี นางจะเต็มก่อนเพื่อนเลยฮะ ตัวอื่นยังไม่เท่าไหร่นะ ตัวอื่น ที พี ขึ้นช้าแต่นางมาแล้วเห็นไหม skill นางจะออกบ่อยมาก บุ้ม เก้าพัน หกพัน เลยนะนี่ขนาดของยังไม่เต็มนะฮะอ่ะดูนะอ่ะแลกเลือดตัวเองไปแกะ แลกเลือดปุ๊บ อ่ะให้มาโฮใช้ skill หน่อย ปึ๊บ ให้ตัวอื่นใช้ skill บ้างเดี๋ยวแย่ โอเคให้แลกเลือดไป แลกเลือดไปปุ๊บเพิ่ม ที พี เพิ่ม ที พี เอา skill มา ปั้มอ่ะเลือดเต็มใหม่เห็นไหม จะเป็นประมาณนี้ฮะค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะผมมองนะเท่าที่ผมมองว่าถ้าเกิดว่าไปเจอใน พี วี พี แล้วตัวที่แบบ อึ๊บ อ่ะอู้นี่ขนาดตัวถึกนะ เนี่ยขนาดตัวถึกนะฮะโดนไปขนาดนี้ก็เจ็บอยู่นะ อ่ะให้ตัวอื่นใช้ skill บ้าง ให้ตัวอื่นใช้ skill บ้าง ฮึบ อ่ะไปโกลีนฟันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ให้จูน buff ไปก่อน ฮึบ อ่ะโอเค ดูฮะแลกเลือดเลยฮะแลกเลือดไปอีกแล้ว แลกเลือดนี่แลกเลือดแลกเลือดอีก น่ะเลือดลดเห็นไหมฮะ ค่อนข้างที่จะเป็นข้อเสียนะไปละ ค่อนข้างที่จะเป็นข้อเสียแบบว่าถ้าเกิดว่าในช่วงแรกถ้าเราปั้นไม่ถึงสามดาวนะเฮ้ย ถ้าช่วงแรกที่เราปั้นไม่ถึงห้าดาวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเจ็บเลยฮะและของก็ยังไม่ถึงเท่าไหร่ด้วย แต่ก็ว่ามันก็น่าจะไหวนะผมว่า เดี๋ยวรออีกห้าดาวฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูว่าอิลิยาจะโอเคไหม เดี๋ยวเราลองไปดูใน อันนั้นดีกว่าใน arena บ้างดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมจะลงดันนี้อีกรอบนึง แล้วผมจะปล่อย auto ไปมาดูว่าจะไหวไหม ฮึบ เดี๋ยวให้นางเล่นเป็นอันนั้นไปเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ auto ไปเองน่าจะไหวอยู่นะฮะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะฮะลองวิเคราะห์ดูว่าผมควรจะเอาจัดทีมแบบไหนที่เหมาะกับอิลิยามากกว่า อ่ะแลกเลือดไปแก แลกเลือดไปแต่โจมตีแรงนะดูดิ อือหือ คือโจมตีทีนึงนี่เกือบหมื่นแล้วนะ แปดพัน แปดพันอย่างเงี้ย อ่ะ skill ออกอีกแล้วฮะเห็นไหม ออกบ่อยมากนะ ตัวอื่นเนี่ยไม่ได้ใช้ skill เลยอิลิยาใช้ไปสอง skill แล้ว เหมาะไหมเนี่ย เหมาะกับด่านผจญภัยปะ น่าจะเหมาะอยู่นะ มันต้องมีตัวที่คอยอุ้มมันนะฮะ ตัวที่คอย provoke ไว้ โอเค skill รอบแรกมา โอเค ติด heal เห็นไหม ติด healing นี่ของยังไม่เต็มนะฮะ ถ้าของเต็มห้าดาวเต็มนี่ผมว่าน่าจะแรงกว่านี้ อือหือ แรงจริงหรือแค่มโนเนี่ย เดี๋ยวมาดูตรงมอนตัวนี้ฮะ เนี่ยมอนตัวใหญ่นี้ โอเค สับดู อือหือ แรงอยู่นะ ปกตินี่สับไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เลย ถ้าเป็น อ่า กายภาพเนี่ย แต่เป็น mage เนี่ย เป็น damage เวทล้วนๆนี่ค่อนข้างที่จะเจ็บเลย นี่ฮะ อ่ะ skill ทีเดียวสามรอบเลยไง อือหือ หกพัน ไม่ตาย นี่ฮะ ค่อนข้างที่จะ work อยู่นะ แต่ผม ผมว่าผมต้องเอาขึ้นห้าดาวก่อนนะฮะ ตัวนี้ น่าจะไหวอะ เป็นไงฮะ ท่านผู้ชมคิดว่าไง สำหรับด่านผจญภัยอิลิยา แต่ผมมองว่า ผมต้องไปหาตัวค้ำมันนะ เช่น ตัวที่สามารถ provoke ได้ เช่นจิก อ่า เป็นตัว อืม อ่า แนวหน้าน่าจะเป็น อ่ะ น่าจะเป็นคูกะแล้วหนึ่ง เพราะว่า ต้องเอาคูกะมา provoke ให้มัน มันถึงจะยืนได้สบาย ส่วนตัวที่สอง ผมมองว่า ถ้าไม่ใช่คูกะ ก็น่าจะเป็น อ่า นี่ปะ โนโซมิปะ ที่มี skill provoke อ่ะ อ่า ใช่หรือปะ อ่ะ เนี่ยฮะ โนโซมิ นะ น่าจะเป็นโนโซมิ แล้วก็ตัวที่สามารถ อุ้มได้อีกตัวหนึ่ง เป็นทีมเวทที่แบบเน้นกายภาพเหรอ ถ้าเป็นมาฮุก็ดีนะผมว่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูใน arena กันบ้างดีกว่าฮะ เอาแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะวันนี้ จะได้ไม่ต้อง โอ้ดูดิเขามีกันเขามีกันเยอะแล้วนะผมว่า ไอคนนี้น่าลองฮะ โอเคนี้ผมจะจัดทีมนี้ไปนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะเพราะว่าผมควรจะเปลี่ยนเป็นทีมอะไรได้บ้าง แต่ทีมนู้นถ้าเนี่ยฮะสำหรับ น้องพุดดิ้งเนี่ยถ้าโดนนี่ไปหงายเงือบแน่นอนฮะ แต่ตัว damage เวทข้างหลังเขาเจ็บแน่นอนเลยอะ อืมโอ้โหห้าดาวเต็มไปหมดเลย ไม่ลองไม่รู้ฮะ ไป ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้จริงๆ ค่อยๆเล่นไปแล้วกัน เลือดหายแล้วฮะ damage ยังไม่ออกเลย โอ้โหโดนแรงมากโดนเอเลียฝั่งนู้นฟันแรงมากฮะ เนี่ยมันต้องมีตัวมาค้ำมันอ่ะหาย อือหือเกือบหายแต่มันก็ได้ healing ไป โอ้โห เจ็บอยู่ฮะ ค่อนข้างเจ็บเลยโดนโดนอิลิยาฝั่งนู้นอือหือเขาได้ออก skill ก่อนอีก <laughs> โอเค ดีนะแล้ว ถ้าผมผมมองว่ามัน ถ้ามันตัวที่กัน damage เวท ถ้ามันโดนอิลิยาฟันเข้าไปนี่ก็น่าที่จะเจ็บเลยนะ เหมือนมานั่งวิเคราะห์กันนะฮะว่าจะเอาเป็นยังไงดีควรจะจัดทีมยังไงดี อ่ะเดี๋ยวมาลอง Princess Arena กันบ้าง นี่คนที่เท่าไหร่เนี่ยหกพันใช่ไหม อ๋อสี่หมื่นสองโอเค น่าจะลองคนนี้ดู ที่แรกเขาหืม ที่แรกเขามีตัวเดียวอะ เฮ้ยที่แรกเขามีตัวเดียวว่ะมาดูที่สองดีกว่า ที่สองเขามีกันเวท โอเคผมเอาอิลิยาไปใส่ที่ทีมสองแล้วกัน แล้วก็เอา อันนี้มาไว้ทีมนี้ อึ๊บ ที่สอง ที่สองมีกันเวทไหม มีเวทอ่ะเอาอิลิยามาใส่ อึ๊บ อืมแต่ก็ไม่ได้อยู่ดีวะ damage มันเยอะเกินไป เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมควรจะเอา อันนี้ออกโอเค อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะ อ่ะไม่ลองไม่รู้ฮะจริงๆ เกมนี้ไม่ลองไม่รู้ <laughs> ลองดูฮะ ผมว่าน่าจะไหวอยู่แหละ อ่ะทีมแรกน่าจะไม่มีอะไรมาก โอเค ผ่านไป ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมเขาจัดทีมนี้ มาดูทีมที่สองดีกว่าฮะ อิลิยาน่าจะฟันน้องพุดดิ้งลงง่ายๆเลยโอ้โหแลกเลือดอีกแล้ว มาถึงแลกเลือดก่อนเลยฮะ skill ส่วนมากเป็น skill แลกเลือดนะอ่ะแลกเลือดไป แลกเลือดไปโจมตี แลกเลือด buff อ้าวหายไหม หายเลย <laughs> ยังไม่ได้โดน damage ใครนะ โดน damage ตัวเองทั้งนั้นอะแล้วก็หายไปเลย ค่อนข้างที่จะเป็น เอาแย่แล้วผมว่า แย่แล้วล่ะ ตัว damage เวทเราตัวเดียวหายไปแล้ว ฟันน้องพุดดิ้งไม่เข้านะฮะนอกนั้นมีแต่กายภาพหมดเลย อืม เพื่อนๆคิดว่าไงฮะ ลองวิเคราะห์ไปกับผมหน่อยฮะว่าผมควรจะจัดทีมแบบไหนลงดี ไม่เข้าว่ะ ไม่เข้าอยู่ดี น่าจะไปทีมดูทีมสาม ยังไงมันก็ติดน้องพุดดิ้งอยู่นะฮะน้องพุดดิ้งค่อนข้างที่จะโหด การกายภาพอย่างนี้ อืม อ่ะหายไปทีมแรก มาดูทีมสามบ้าง ทีมสามน่าจะไหวนะ โอเคน่าจะไหวฮะตัว damage กายภาพของน้องนั่นเลย แต่ก็มีทาง น้องคุกะ คอย provoke อยู่อะ ถ้าคุกะขึ้นห้าดาวกับ อิลิยาขึ้นห้าดาวน่าจะโอเคเลยนะ โอเคติดมิดไป สบายฮะทีมสามผมว่าผมมองว่า damage ห่างเขาห่างจากผมมากนะแต่ว่าผมมองว่าผมไหวอะเพราะว่า ด้านหลังเขามีแต่กายภาพเท่านั้นเลย โอเค พุดดิ้งฮิวไป โอ้โห เก้าพัน โดนอีก สามพัน ไม่ทันแล้วฮะ ปัง ฮิวเลือดมา เจ๋งอยู่นะ แต่ผมมองว่าอิลิยาขนาดไม่โดน damage เลยใครนะฮะ ไปก่อนเพื่อนเลย เดี๋ยวมาดูทางอิลิยาบ้างฮะ ข้อมูล damage โดน damage เยอะเหรอ ทำ damage เยอะสุดฮะ ทำ damage เยอะสุดเลย สองหมื่นเจ็ดพัน แต่ว่า damage ที่ออกมากลายเป็นว่าตัวเองตายแทน นี่ฮะ ค่อนข้างที่จะ ผมมองว่าถ้าเกิดมันต้องปั้นขึ้นไปสูงกว่านี้ก่อนฮะ มันถึงจะโอเคนะ เอ้า เขามาปิดอัน โอเค clan battle จบไปแล้วนี่นะ เดี๋ยวเรามาลองดู dungeon กันบ้างฮะ ประมาณดันสองดันเนาะ น่าจะได้เก็บเวลาแล้ววันนี้ก็น่าจะดึกมากแล้ว อึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมจัดทีมนี้ลง จัดทีมนี้ลง อืม อืม อ่ะ ต้องจัดทีมนี้ลงฮะ จัดทีมคร่าวๆเนาะ ไม่ได้เอาคิดอะไรมาก สำหรับด่านผจญภัยนี้ค่อนข้างที่จะไปเจอบอสนู่น อ่ะ แลกเลือดตัวเองแล้วฮะ แต่ใช้ skill ก่อน อ่ะ เห็นไหม มันคือว่า ถ้ามัน มันต้องทำเลือดให้มันเยอะกว่านี้ มันต้องทำให้มันขึ้นห้าดาวให้ได้อะ
したわね。
ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในระดับนี้มันเลือดมันน้อยแล้วมันตายเร็วกว่าเพื่อนเลย ผมมองว่ามันจะเป็นอย่างนี้แหละผมว่านะ โอเค อีกสักด่านหนึ่งฮะ น่าจะดูฮะ ลองลองวิเคราะห์ดู อ่ะ skill ออกก่อน อ้าว หายหมด อ่ะ โอเค แลกเลือดไป มันใช้เลือดตัวเองเพื่อเป็น ที พี อ่ะ มันก็ได้ออก skill ก่อนมันก็ดีฮะ แต่มันต้องเลือดเยอะกว่านี้ มันต้องถึกกว่านี้ฮะ อืม ผมควรจะปั้นต่อดีไหมนะ หรือว่าปล่อยไปก่อน แต่น่าจะเอาขึ้นห้าดาวได้อยู่นะผมว่า อ่ะ skill มา อืม หน้าห้าตัวหายฮะ เห็นไหม ด้านหน้าห้าตัวหายไปเลย work อยู่นะ เลือดหายไปครึ่งหนึ่งฮะ แลกเลือดตัวเองไปเพื่อเป็น ที พี skill แต่ละ skill นี่แลกเลือดทั้งนั้นเลย อ่ะ ดันสี่บ้างไง ไหวไหม ดันสี่ ดันสี่ ตัวอื่นเลือดยังไม่ลดถึงครึ่งหลอดเลย อิลิยาไปก่อนละ อืม อ่ะ skill มา เอ้า พุดดิ้ง ทุบ ปั้ม แรงอยู่นะ โอเคเลือดเต็ม อ้าวหายไปแล้ว <laughs> ที พี เต็มเร็วมากแต่เลือดก็ลดเร็วมากเหมือนกัน โอเคฮะน่าจะ คร่าวๆประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆล่ะฮะคิดว่าไงฮะคิดว่าอิลิยาโหดจริงไหมหรือแค่มโนยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันบ้างนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะฮะ ลองพิจารณาดูว่าผมควรจะจัดทีมไหนลงกับน้องดี ยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายเหมียว